สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาติดตามตัวเลขกับหลายอาจารย์หลายสำนักค่ะ ใบนี้เป็นอาจารย์ไม้เอกนะคะ ให้เด่นห้ากับแปด สองตัวมีห้าสามห้าเก้าห้าแปดแปดเจ็ดเน้นหนึ่งแปดหกห้าห้าเจ็ดสามตัวห้าแปดแปดห้าห้าแปด เน้นห้าหนึ่งแปดเบิ้ลแปดแปดห้าห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ ต่อมาเป็นเลขล่างนะคะ มีสี่แปดกับห้าเก้าค่ะ ต่อมาเป็นอาจารย์วุฒินันท์ สอนศรีนะคะ ให้เด่นบนห้ากับสี่เด่นล่างแปดค่ะสามตัวแปดสามห้าเจ็ดแปดห้าสองตัวสี่แปดห้าแปดหกแปดหนึ่งสี่สองสี่หกสี่ห้าสามแปดสามค่ะ ต่อมาเด่นล่างเจ้าสัวนะคะ ให้เด่นสามเด่นสี่เด่นห้าเด่นเก้าค่ะ ต่อมาเด็กเซียนให้เลขนะคะสามตัวมีห้าสองแปดหนึ่งสองเก้าสองแปดแปดห้าเก้าสองเก้าเก้าหนึ่ง สองตัวมีหนึ่งแปดเก้าศูนย์สองแปดเก้าหนึ่งแปดแปดเก้าสองเก้าแปดเก้าเก้าค่ะ ต่อมาเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ให้เด่นห้า สองตัวห้าสองห้าสามห้าเก้าเน้นห้าหกสามตัวเจ็ดห้าหกค่ะ ต่อมาคนดวงดีนะคะ ให้สามตัวตรง มีแปดห้าสองแปดห้าสี่ห้าห้าสองห้าห้าสี่เน้นห้าห้าสองแปดห้าสองค่ะ ต่อมาสองตัวล่างแอดมิดนะคะ มีเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ค่ะ ต่อมาพี่สาวเลขหลักสิบล่างนะคะ งวดนี้งวดที่สิบนะคะ ให้เด่นสี่เด่นหกเด่นเก้า สองตัวสี่สามหกสามเก้าสามสี่หนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ ต่อมาล็อกด่วนพิเศษสายทหารนะคะ ให้วิ่งเจ็ดกับหกค่ะสองตัวหกเจ็ดเจ็ดเก้าหกแปดค่ะ ต่อมาเลขล่างแอดคิมนะคะ มีแปดสามแปดห้าเก้าห้าเก้าเจ็ดค่ะ ต่อมานักคำนวณบ้านนอกนะคะ ให้เด่นล่างสี่กับเก้าค่ะ คู่เด่นสี่ศูนย์สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดคู่รองเก้าศูนย์เก้าสี่เก้าหกเก้าเจ็ดค่ะ ให้เด่นบนศูนย์กับห้าคู่เด่นห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าเก้าคู่รองศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์สาม สามตัวเต็งโต๊ะสองห้าศูนย์สองห้าสองสี่ห้าศูนย์สี่ห้าสองค่ะ ต่อมาเลขดังเน้นบนนะคะ มีสองศูนย์สองหนึ่งสองสองเลขดังเน้นล่างมีหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด เลขปลดหนี้สามตัวบนมีหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าเก้าสองตัวล่างแปดหนึ่งแปดสามแปดห้าค่ะ ส่วนใบนี้เป็นเลขล่างนะคะ มีเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดสามแปดสามเก้าสามเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าเน้นเจ็ดสามแปดสามเก้าห้าค่ะ ต่อมาเลขล่างพารวยสองตัวท้ายนะคะ งวดที่ผ่านมาเข้าเก้าแปดนะคะ งวดนี้ให้เก้าศูนย์เก้าสี่ค่ะ ต่อมาลุงเต้งนะคะ เป็นชุดสรุปมีสี่ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งห้าห้าเก้าหกเก้าค่ะ ต่อมาแอดใบเขียวนะคะสามตัวบนมีแปดสองศูนย์แปดสองสองแปดสี่ศูนย์แปดสี่สอง สองตัวมีสองศูนย์สองสองสี่ศูนย์สี่สอง สองตัวล่างห้าหกค่ะ ขอขอบคุณทุกอาจารย์ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ